ค่ะก็อันนี้มดจะมา บอกถึง Lipstick ตัวใหม่นะคะที่ตอนนี้ชอบมากๆเลยคือเป็น Lipstick ของ Estee Lauder นะคะ เอ่อเป็นสีออกชมพูนูดมุกๆหน่อย สีนี้ชื่อสี Peach Paradise ค่ะ ก็เดี๋ยวจะ ลองทาให้ดู คือพอผมสีเบอร์รี่แดงๆแบบนี้นะคะ ทาสีปากที่เป็นออกชมพูแบบเนี้ย มัน ดูเข้ากันมากๆเลย ทาจากแท่งก็จะได้สีประมาณนี้ค่ะ มันจะเป็น เหมือนชมพู ฉ่ำๆออก Peach เล็กนิดเดียวจริงๆ ก็สามารถ ใช้ได้ทุกวันนะคะ สีจะประมาณนี้ ค่ะ ก็อันนี้จะเป็น must have item ของวันนี้นะคะ ช่วงนี้ ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่กับ must have item ของแต่ละวีคของมดนะคะ วันนี้ไปก่อน